สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม The Sims สี่ ซึ่งก็อยู่ในซีรีส์ตอน The Little Witch แม่มดน้อยหัวใจกุ๊กกิ๊กนะฮะ ซึ่งเราก็กลับมาแล้วอยู่กับน้องเฮเลนาคนเดิม ซึ่งตอนนี้น้องกำลังนอนอยู่นะ ซึ่งเราต้องพูดเสียงเบาๆนะ ก็ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าวันนี้ น้องจะไปทำอะไรกันบ้าง จะได้เป็นแม่มดหรือยัง ไปกัน มาค่ะทุกคน ตอนนี้น้องตื่นแล้วนะ น้องตื่นแล้วเราก็จะพาน้องมากินข้าวมาแบบว่าอาบน้ำก่อนไปโรงเรียนนะฮะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นบ้านของคุณยายของเราทั้งสองคนนะฮะ ซึ่งบ้านของเราจะแยกไปอยู่ข้างหลังอีกทีนึงแบบจริงๆมันก็ไม่เชิงบ้านหรอกแต่มันก็เป็นห้องนอนอะไรอย่างเงี้ย นี่ไงคุณยายของเราคุณยายจูเลียตนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะคุยกับคุณยายทั้งสองคนเลยว่า แบบว่าขอคำแนะนำ feel ประมาณว่าเนี่ยหนูกำลังจะได้เป็นแม่มดแล้วหนูควรจะทำยังไงบ้างอะไร feel นี้หรือขอกำลังใจนะฮะ
Droba.
อุ้ยอันนี้น้องสาวเรานะฮะ ก็คือสกาเลตนะ น้องแบบตอนนี้น้องก็ยังไม่ได้ไปโรงเรียนน้องก็คงลงมากินข้าวแบบว่าเตรียมตัวไปโรงเรียนเหมือนกัน มาเราก็อื้อหือตอนนี้คือเราตัวเหม็นมากเลยนะ เราแบบว่าให้คุณยายแบบว่าช่วยเหลือหน่อย คุณยายคะอย่าเพิ่งไป คุณยายน่าจะไปทำงานแน่เลยอะออกประตูนี้
Soul.
แบบว่าคุณยายเราเป็นนักแสดงเลยนะ คุณยายจูเลียต คุณยายคะหนูขอคุยด้วยหน่อย ไหนไหนหลานรักมีอะไรจ๊ะ เรียกยายมาคุยด้วย เออ
Ah,
คือว่า
Dag Dag.
หนูมีเรื่องให้ยายช่วยนะคะ
Ah, Deloy.
หนูขี้เกียจไปอาบ น้ำคุณยายช่วยแบบว่า
Kinkubu Koiba?
ไล่มนต์ใส่หนูให้หนูแบบว่าตัว
Oh, Yibs.
Oh, Harpazoi?
สะอาดขึ้นได้ไหมคะ โอ้โหพี่เกินไปปะเนี่ย
Ah,
แค่ไปอาบน้ำเองปะโถโอเค
Oh.
ยายได้กินแล้ว
Oh, Chorg.
Galmu
ไม่ไหวเลย
Chorg.
Klapi.
เดี๋ยวแบบ
Chumba Smurgo.
ยายช่วยเองก็ได้
Nusha Gablako. <laughs>
ต้องบอกก่อนเลยนะว่าคุณยายของเราเนี่ยเก่งเรื่องเวทมนต์คาถามากๆ
Baby Wombo
เป็นคุณยายที่แบบว่า
Yanuvo. <laughs>
ศึกษาเวทมนต์มาอย่างดี เอาล่ะตอนนี้น้องชวนคุยเราไม่หยุดเลย ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณยาย เอ้า คุณยายเซียร่ามาพอดีเลย อ่ะ ทุกคนตอนนี้แบบยามเช้ามาหาอะไรกินกันนะ
Jarzarone Maku.
Bon and Grabby?
นี่เฮเลนหนูอย่าลืมล้างจานด้วยนะจ๊ะ
Oh, Yibs.
ได้เลยค่ะคุณยาย หนู หนูมาล้างแล้ว หนูมาล้างแล้ว ไม่ลืม ไม่ลืม
Cool.
โอเค คุณยายแบบว่าสั่งเรามาล้างจานแล้วนะหนึ่ง เพราะว่าเมื่อกี้กินเราไม่ล้างโอเค
Ebony Blurba.
ล้างล้างล้าง
Mm-hmm.
คุณยายแบบว่าปวดหัวเลย จังหวะนี้
Eh.
อ๋อลืมไปเลยคือเรามีเรื่องจะคุยกับคุณยายด้วยนี่ใช่ไหม ก็คือ
Yes.
แบบว่าคุณยายคะ
Steve. Oh, Droga.
หนูมีเรื่องจะเล่าด้วยล่ะ
<laughs> Arb. Hina. Hina. Ah.
Smurgs. Shumba Smurgs Unga. Ooh. Salufa Jubsa Elafim.
และถ้าหนูได้เป็นเมื่อไหร่นะคะ หนู จะมาดวลเวทกับคุณยายล่ะ
Ziwa Sadur.
เพื่อที่จะดูว่าหนูจะเก่งกว่าคุณยายได้ไหม
Jeeps. Hey. Oh,
แหม
Jonga.
ตั้งใจขนาดนั้นเชียว ยังไงก็ยายเอาใจช่วยนะจ๊ะ ยังไงเดี๋ยวยายไปก่อน แล้วกันนะยายไปเตรียมตัว
Fopal Sophie.
ทำงานก่อน
Pip of the Zoo.
ได้เลยค่ะคุณยาย
Sneebs.
ไว้เจอกันนะคะ
Lufa. Gazoo Buski.
นี่นี่พี่เฮเลนา
Yumba
จะได้เป็นแม่มดแล้วเหรอ เล่าให้หนูฟังหน่อยสิว่ามันเป็นยังไงบ้างอะ
Kinkubu Koiba?
ได้สิ ก็มานั่งคุยกับพี่ดีๆสิสกาเลต
Oh, Yibs.
ว่าแต่กินข้าวหรือยังเนี่ย
Purple.
น่าจะยังไม่ได้กินใช่ไหม
Turret Bernard.
โอเค
Purple.
เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังนะ
Wabarani Bayumi.
ว่าที่โรงเรียนอ่ะมีอะไรน่าตื่นเต้นเต็มไปหมดเลย
Cebu Anamach.
มีพ่อมดแม่มดอ่ะ
Benu Jirabao.
เต็มไปหมดเลยล่ะแล้วก็มีอาจารย์สามท่านนะ
Brihe Vilpa.
No!
ฮะสามท่านเองเหรอ
Rimpo Roche. Balu
โถทำไมน้อยจัง
Ooh.
Gazi.
ล่ะพี่
Dorogo.
นี่ถึงจะน้อยคนน่ะแต่ว่าแต่ละคนก็เก่งๆทั้งนั้นเลยนะ
Oh, wanna fish, Lika, Oh, Buster Boot.
แต่ละคนก็สอนเวทมนต์แตกต่างหลายรูปแบบเลยล่ะ
Oh, Kinnikim. I'll move.
ซึ่งถ้าพี่ได้เรียนเมื่อไหร่แล้วนะ
Benu Jirabao.
พี่จะเอามาทำให้สกาเลตดูล่ะ
Brihe Vilpa. Imfoliness.
เป็นไง ดีไหม
Esino.
แต่ว่าตอนนี้พี่ก็ได้เรียนมาอย่างหนึ่งแล้วนะ
Flari. Mesplima.
คือการขี่ไม้กวาดล่ะพี่ขี่เริ่มคล่องแล้วนะ
Befete Grino. Bars. Quofi Baruda.
พี่ไม่ขี่ตกแล้วนะ
Sibu.
พี่จอดแบบสวยมาก
Bretino. Friffa.
อยากดูไหม
Tibanahu Smaze.
อยากดูมากเลยพี่เฮเลน แต่ว่าหนูต้องไปโรงเรียนนะสิ
Yulado! Punka
Hmm.
วันนี้มีวิชาพละด้วย
Bora!
ปวดหัวมากเลย
Chimu.
เอาหน่าเอาหน่า ก็คิดซะว่าได้ไปเล่นกับเพื่อนไงล่ะ มานี่ เดี๋ยวพี่ส่งไปโรงเรียน มา พี่หอมแก้มหน่อยสิ น้องสกาเลตของพี่
Sil.
Luna.
อือหือ อาบน้ำยังเนี่ยโธ่อาบแล้วนะพี่
Woza Epony, Spoy Biba.
หนูก็อาบน้ำแปรงฟันมาแล้วอะ
Lafa Gazi.
อย่าแกล้งหนูสิ หนูน้อยใจนะ
Larnoy Slosh, Ganoy Markel.
หนูไม่ได้อาบน้ำด้วยคนพิเศษเหมือนใครบางคนสักหน่อย
Kerba.
<laughs>
Oh.
โธ่มานี่มาโอ้โห
Larnoy.
Uh.
Baya Glush,
หยอกเล่น ปะ
Stifa Yo.
เตรียมตัวไปโรงเรียนได้แล้วหนูอ่ะ
Plapa Gazi Chun.
เดี๋ยวพี่ก็จะไปโรงเรียนเหมือนกันล่ะ วันนี้
Vura
ตั้งใจเรียนล่ะ
Punko Yifo.
บ๊ายบาย
<laughs>
โอเค พี่ด้วย หนูไปละ โอเค เดี๋ยวเราพาน้องเฮเลนาไปคุยกับคุณยายหน่อยดีกว่า แบบว่าก่อนไปโรงเรียนนะคะทุกคน ไป โอเค คุณยายอยู่ในห้องปรุงยานี่เอง สวัสดีค่ะคุณยาย หนูกำลังจะไปโรงเรียนแล้วอ่ะ อ้าว ว่าไงเฮเลน หนูจะไปโรงเรียนแล้วเหรอ
Floima Sharnu? Ah, Yoyim.
อ๋อ ใช่ค่ะคุณยาย หนูก็เลยจะแบบว่ามาขอคำแนะนำจากคุณยายนะคะ
Vu. Ah, Fibna, Fina, <laughs> Fintijongi.
เพราะว่าวันนี้อะหนู ต้องไปเจอกับอาจารย์อีกแล้ว
Ah, Wanu.
เมื่อวานนี้หนูกลับมาหนูก็เหนื่อยมากเลยอ่ะ
Uh-huh. <laughs> Oh, Kimba.
ซึ่งแบบว่าหนูก็กลัวว่าวันนี้หนูจะทำอะไรพลาดไปอีกนะคะ คุณยายมีคำแนะนำอะไรให้หนูไหมคะสำหรับการเป็นแม่มดน่ะ
Ba.
แหม มันไม่มีอะไรมากหรอกจ้ะ พวกเราอ่ะเป็นแม่มดในสายเลือดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นน่ะเพียงแค่มั่นใจแล้วก็ทำทุกอย่างอย่างเต็มที่เท่านั้นก็เพียงพอแล้วล่ะ เอาล่ะเอาล่ะ หนูรีบไปเรียนได้แล้วนะจ๊ะเฮเลน มันจะสายเอาแล้วนะ โอเคค่ะคุณยาย เดี๋ยวหนูจะตั้งใจเรียนนะคะ หนูจะเป็นแม่มดที่เก่งให้ได้เลย โอเคจ้ะ โชคดีนะ ไว้เดี๋ยวเจอกันตอนเย็นจ้ะ โอเคค่ะยาย ไว้เจอกันค่ะ โอเคปาทุกคนเดี๋ยวเราพาน้องไปโรงเรียนสายเวทกัน มาดูกันว่าวันนี้เราจะต้องทำอะไรกันบ้างนะ ไป โอเค มาถึงโรงเรียนแล้วนะคะทุกคนก็วิ
Oh.
เด็กฮอตประจำโรงเรียน มาขี่ไม้กวาด อุ้ย มาขี่ไม้กวาดตกใส่หน้าเรา โอเค เราเข้าเรียนก่อนดีกว่านะ เราอย่าเพิ่งแบบสนใจผู้ชายแถวนี้ไป เราไปหาอาจารย์ก่อนไหม ไหนดูซิว่าอาจารย์อยู่ที่ไหนกัน อุ๊ยทุกคนเราเจอหนุ่มฮอตประจำโรงเรียนอีกแล้วไหนๆก็ไหนๆเราแบบเข้าไปทักทายเขาหน่อยไหมแบบว่าคือเราแบบว่าสานสัมพันธ์ไงเราแบบว่าหามิตรภาพบ้างมาเรียนมันก็ต้องแบบมีเพื่อนเรียนอ่ะเนาะเอออ่ะเดินมาสวยๆไหนทักทายสิฮัลโหลพ่อหนุ่มคุยกับฉันหน่อยคุยกับฉันก่อนฮัลโหลสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะเนี่ย
Soul. Ah.
อ้าวหญิงไม่ตอบแก แกเอาแต่เราตื้อไงหนุ่มฮอตก็งี้แหละเราแบบเข้าไปตื้อนิดนึง
Loonies. Gelsey. Nepa.
ไหนเราเข้าไปนั่งกับเขาดีกว่าขอนั่งด้วยคนได้ไหมคะพอดีแบบไม่มีเพื่อนเรียนนะคะเอิ่ม
Hey. Yamiz.
ก็ได้ครับโอเคอุ๊ยเขาเริ่มแบบมีใจอ้าวแกเขาอนุญาตให้เรานั่งแต่ว่าเขาไม่นั่งด้วยว่ะเขาหนีไปเลยอ่ะทุกคนแย่มากโอเคเรามาเรียนโอเคเรามาเรียนเราท่องไว้เรามาเรียนโอเคไปเราหาหนังสือดีกว่าทุกคนมามาหาอ่านหนังสือเนาะโอเคตอนนี้เราก็แบบมองหาหนังสือที่แบบเราสนใจก่อนนะว่าเราจะเรียนเรื่องไหนดีแบบว่าไหนดูซิมีอะไรที่น่าสนใจบ้างหนังสือที่นี่อ่านได้ฟรีนะคะทุกคนอ้าวอาจารย์เราเจออาจารย์พอดีเลยอาจารย์มาอ่านหนังสือกับเราด้วยอ่ะโอเคเราไปคุยกับอาจารย์ดีกว่าทุกคนเราไปเรียนต่อกันเถอะไหนเจออาจารย์สักทีอาจารย์คะหนูขอคุยด้วยหน่อยค่ะหนูอยู่นี่ได้เลยจ้ะอาจารย์ขอวางหนังสือแป๊บ
Mmm. Mmm. Ah, Dag dag.
สวัสดีค่ะอาจารย์หนูมาเรียนแล้วค่ะวันนี้อ้าวเป็นไงบ้างจ๊ะเฮเลนาพร้อมเรียนหรือยัง
Oh, Kimba.
พร้อมแล้วค่ะอาจารย์ไหนวันนี้มีอะไรให้หนูเรียนบ้างคะ
Ooh.
หืมวันนี้บอกได้เลยจ้ะว่าทีเด็ดแน่นอนรอดูเลย
Purple.
หืมขนาดนั้นเลยเหรอคะอาจารย์
Turripinar. Purple.
โหอาจารย์พูดขนาดนี้หนูนั่งไม่ติดเลยค่ะโอเคนั่งแหละ
Ah, Wanafesh, Silica,
อืม
Oh, Buster Boob.
อาจารย์คะมันคืออะไรเหรอคะทีเด็ดที่ว่าเนี่ยวันนี้เนี่ย
Clevite Bangor. Fredoy Bafala Yadim.
จะเป็นสิ่งสุดท้ายที่อาจารย์อ่ะจะแบบว่าฝึกสอนหนูแล้วถ้าหนูทำได้แล้วก็
Boy Bigranoy. Oh, shit. Oh, Jorg.
หนูจะผ่านมาเป็นศิษย์อาจารย์ได้จ้ะ
Ah. Carrick.
คุยจริงเหรอคะ
Cassanu.
คืออะไรอะหนูอยากรู้แล้วหนูตื่นเต้นมากเลยอ่ะอาจารย์พาหนูไปสอนเลยได้ไหมคะได้เลยจ้ะตามมาสิเดี๋ยวอาจารย์พาไปดูคุยแกเขาจะพาเราไปเรียนอะไรอ่ะวิชาสุดท้ายแล้วว่าก่อนที่เขาจะรับเราเป็นศิษย์มันต้องยากแน่เลยอ่ะแบบว่าก่อนที่แบบจะรับเราเป็นศิษย์ต้องแบบทำอะไรยากๆแน่เลยไหนดูซิว่าเขาจะพาเราไปไหนโอเคเดินตามอาจารย์ไปเรื่อยๆก่อน
Suna. Oh, Shirsha.
หุยอะไรอ่ะ คนกำลังดวลเวทกันเหรอ โอ้ my god นี่ไงจ๊ะที่อาจารย์พาหนูมาดู
Zador.
คือนี่คือสิ่งที่หนูจะต้องไปฝึกมา แล้วมาดวลกับอาจารย์ และถ้าหนูดวลแล้วรอดชีวิตไปได้แล้วก็หนูจะได้เป็นศิษย์อาจารย์แน่นอน
Oh. Yibs.
ฮะ อะไรนะคะ
Yibs.
รอดชีวิตอย่างนั้นเหรอ อ๋อ อาจารย์หมายถึงว่าถ้าผ่านไปได้นะจ๊ะ
Bon and Gravi?
คือหนูจะได้เป็นศิษย์แน่นอน
Oh, Yibs.
โอ้ยอย่างนี้นี่เองค่ะอาจารย์
Levar Samzo Dafuni.
ไม่ใช่ว่าเสียชีวิตใช่ไหมคะ อ๋อไม่จ้ะอาจารย์อาจารย์เบามือให้ฮะอ๋ออ๋อหมายถึงว่า
Floima Sharnu? Bimo.
มันไม่ถึงกับชีวิตหรอกจ้า
Ah, Yoyim. Oh,
โอเคค่ะงั้นหนูต้องไปฝึกใช่ไหมคะ
Jown. Chej Jasa Chimba Bojos.
ใช่จ้ะหนูจะต้องไปฝึกด้วยไม้กายสิทธิ์ที่หนูซื้อมานะจ๊ะแล้วก็กลับมาดวลกับอาจารย์นะ
<laughs>
อ๋อโอเคค่ะอาจารย์เดี๋ยวหนูจะตั้งใจฝึกแล้วกลับมาดวลกับอาจารย์นะคะเมื่อหนูพร้อม
Ah.
ได้เลยค่ะยังไงหนูก็ไปหาฝึกแถวนี้ได้เลยนะแบบตามพื้นที่ว่างๆอะไรอย่างนี้อ๋อได้เลยค่ะอาจารย์อุ๊ยไปฝึกแบบว่าตรงนั้นดีกว่าโล่งดีอะทุกคนปะ โอเคบินมาถึงแล้วอย่างสวยงามเลยนะก็คือตอนนี้เราแบบว่าบินไม้กวาดจนเก่งแล้วนะทุกคนมาวิธีฝึกก็คือเราจะฝึกแบบว่าใช้แบบดวลเวทนะก็คือวิชาที่เราจะฝึกก็คือเวทมนต์ซุกซนนะเพราะว่าอาจารย์ของเราเป็นอาจารย์แบบว่าที่สอนวิชาเวทมนต์ซุกซนมาก็คือโอเคตั้งการ์ดแล้วหนึ่งมาจังหวะนี้เราก็จะแบบว่า
Room. Ha.
time speed up แบบว่าเป็นแบบการฝึกของน้องเฮเลนานะฮะทุกคนก็เอาใจช่วยน้องด้วยนะ
Ba. Yes. Into. Z. Ya.
โอเคทุกคนตอนนี้น้องขึ้นเป็นนักเวทฝึกหัดแล้วนะพลังเวทมนต์ของน้องเริ่มแบบว่ามาถึงละก็คือเราคิดว่าน้องน่าจะไปแบบดวลกับอาจารย์ได้แล้วนะน้องน่าจะแบบพอมีฝีมือบ้างแหละไปะทุกคนเราไปแบบดวลกับอาจารย์กันดีกว่าว่าเขาจะรับเราเป็นศิษย์ไหมถ้าไม่แบบรับเราเป็นศิษย์แล้วก็เราจะเสกให้เขาเป็นกบเอาไม่ใช่ไม่ใช่โอเคไปกันทุกคน
Hebe.
โอเคเราแวนมากวาดไม้กวาดสิมาถึงแล้วนะคะทุกคนปะเดี๋ยวเราไปหาอาจารย์กันอุ้ยดูดิน้องเหนื่อยเลยอะน้องฝึกมาแบบว่าฝึกเวทมนต์นานๆมันแบบแอบน่าเบื่อเหมือนกันนะแบบว่าเหมือนวิชาการเรียนทั่วไปเลยอะมาเรามาแบบว่าต่อสู้อาจารย์กันดีกว่าไหนอย่างแรกเราต้องเข้าไปทักทายก่อนไหมน้องเดินไหลตกมาเลยอะทุกคนน้องเหนื่อยอีกแล้วโอเคทักทายอาจารย์ก่อน
Bale, Kuza Chuba.
อาจารย์คะหนูฝึกมาแล้ว
Rishi Pendo.
อ้าวเป็นไงบ้างจ๊ะ
Femboy Barovi.
อื มไหน
Gune Ansa.
แบบว่าดูท่าเหนื่อยๆมาเลยนะ
Swarspa Gatuni.
ก็เหนื่อยนิดหน่อยอะค่ะอาจารย์คือแบบว่ามันหนักเหมือนกันนะคะเนี่ยการเรียนเวทมนต์
Sawabi. Sipane Froz. Sinoshe.
แน่นอนสิจ๊ะ
Hey.
อาจารย์ไม่ได้บอกว่ามันจะง่ายนี่
Vadish.
แต่ว่าหนูพร้อมหรือยังล่ะจ๊ะ
Oh.
อืม หนูก็คิดว่าหนูพร้อมแล้วนะคะ แต่ว่า หนูก็ยังไม่แน่ใจเท่าไหร่ค่ะ
Faroom. Huh.
งั้นเอาอย่างนี้มานั่งคุยกับอาจารย์ก่อนมา โอเคค่ะ
Bebedul.
อาจารย์ ว่านะ
Kinkuba Koiba?
หนูอ่ะยังไม่พร้อมวันนี้หรอกจ้ะเพราะว่าหนูดูท่าเหนื่อยๆนะ
<laughs> Kalimpo. Oh, Yibs.
อาจารย์มีอะไรให้ดู แต่ก่อนอื่น หนูแสดงเวทมนต์ที่หนูเรียนมาให้อาจารย์ดูซิ
Oh, go rich. Ha. Oh, a bit for doy.
อ่า ตั้งการ์ดสวย โอเคโบกนิดสะบัดหน่อยโอเค
Chibi. Ayabu.
ใช้ได้ แต่ว่า
Darkness. Ha.
นี่อาจารย์จะสอนคือ
Bella.
นี่มันต้องทำแบบนี้
Urbas. C.
นั่นแหละ โอเค ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว สะบัดแรงกว่านี้นี่
Whoa. Ha.
เอออย่างนั้นแหละ
Na Fringus.
นี่ทำตามอาจารย์นะแบบนี้
Frina. Ba.
โอเค
Belindi Hisselef. Gorge.
โอเคค่ะอาจารย์หนูเริ่มเข้าใจมากขึ้นแล้ว
Bariki.
หนูเห็นตัวอย่างแล้วหนูรู้สึก
Olivia. Dorp.
เข้าใจมากขึ้นเลยค่ะ อืม เมื่อกี้เร็วไปนะจ๊ะ
Rimbao Vippa.
แต่ว่าดีขึ้น โอเค
Yakalau Brogi.
แบบนั้นล่ะ
Hayun Zaragwa. Race. Chibi. Darkness. Oh, Felina. Piguna Afnet. Bring room. Oh, land. Oh, Doy. Jentus. Oh, Sort. Sanzibi Kumar. Risala. Olympius. Oh,
เป็นไงบ้างคะอาจารย์ที่หนูฝึกมาวันนี้
La.
โอ้มันดีมากเลยจ้ะแต่ว่าหนูดูเหนื่อยเกินไปหน่อย
Senzibi Kumar.
นะสำหรับที่จะดวลวันนี้น่ะ
Risalek Flint. Barabi Doomsay.
เอาเป็นว่าไว้พรุ่งนี้เรามาดวลกันแต่เช้าเลยดีกว่า
Nurkska Flimze. Chilurba
แล้วเดี๋ยว
Rinka.
ผลเป็นยังไงอาจารย์จะได้บอกหนูเลยดีไหมวันนี้หนูกลับไปพักผ่อนก่อนอาจารย์ด้วยก็เช่นกันได้เลยค่ะอาจารย์หนูก็ชักจะอยากพักผ่อนแล้วสิ
Winu.
โอเค ตอนนี้คือน้องแบบแดงแทบทุกขีดแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวพาน้องเข้าห้องน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวเราพาน้องกลับบ้านกันนะฮะ ไปพักผ่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาดวลเวทกับอาจารย์กัน อันนี้คือน้องแบบว่ามาถึงบ้านแล้วนะทุกคน แล้วก็นอนพักผ่อนอยู่ ซึ่งเดี๋ยวพอน้องตื่นแล้วก็เราจะพาน้องไปเตรียมตัวแบบว่าไปดวลเวทกับอาจารย์กันในวันพรุ่งนี้ เพื่อที่เราจะแบบขอเป็นศิษย์เขาให้ได้เลยล่ะ โอเค อย่างแรกนะ เราก็แบบ คือจะให้น้องอ่านหนังสือก่อนเลยแบบว่า จะได้แบบว่า เอิ่มยังไงดีล่ะ มีความรู้เอาไปใช้ประลองเวทไง หนังสือเวทมนต์ไหนดูซิอ่านเล่มไหนอี โอเค เลือกเลือกเลือกไหน อืม โอเค ตอนนี้เราก็เลือกหนังสือได้แล้วนะฮะ แล้วเราก็จะปลุกน้องมาอ่านนะ
Oh, Scoofa.
ซึ่งอ่ะ เดี๋ยวตอนนี้แบบว่า
Uh,
เดี๋ยวเราให้น้องอ่านหนังสือแต่เช้าไปก่อนเลยละกัน
oh.
เดี๋ยวเราจะพาน้องไปเตรียมตัวอีกที
Oh. Oh,
อุ๊ย
Bane.
น้องหิวแล้วอะ
Benorf.
เอาไงดี ให้น้องอ่านอีกสักแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวแบบไปกินข้าวละกัน ให้น้องอ่านให้จบก่อน โอเค ตอนนี้น้องอ่านจบแล้ว เดี๋ยวเราแบบว่าไปเตรียมตัวหน่อยดีกว่า ซึ่งการเตรียมตัวขั้นต่อไปของเรานะ เราก็จะแบบว่าไปคุยกับคุณยายยายของเราทั้งคู่นะ เพื่อที่จะแบบว่าจะเอายังไงดีกับการดวลครั้งนี้ เราต้องใช้ทริคแบบไหนในการดวลเพื่อมัดใจอาจารย์ เพื่อที่ให้เราจะได้เป็นศิษย์ของเขานะ อ้าววันนี้เราแบบว่ามาส่งน้องไม่ทันนะน้องไปเรียนซะแล้วโอเคเราหาข้าวกินก่อนนะคะทุกคนจังหวะนี้ ไหนมีอะไรกินบ้างอาหารทุกอันเนี่ยคือเราภูมิใจมากคือ เราให้คุณยายแบบว่าแบบว่าเสกขึ้นมานะไม่เคยแบบว่าไม่เคยต้องมานั่งทำอาหารกันอีกเลยตั้งแต่แบบว่ามีพลังเวทมนต์นะโอเค
Hmm.
นี่ไงคุณยายจูเลียตของเรามาแล้วคุณยายแบบว่าเซียร่าก็อยู่ข้างบนไหน เราแบบว่ามาคุยกับคุณยายหน่อยดีกว่าว่า
Ah.
เราจะเอาไงกันดี
Hmm.
ไหน หลานเฮเลนมีอะไรจะคุยกับยายเหรอ
Floima Sharnu? Mm-hmm.
ก็เหมือนเดิมละค่ะคุณยายหนูอยากได้ความมั่นใจจากคุณยายนะคะเพื่อที่จะเอาไปใช้ในการดวลวันเนี้ย
Ah, Yoyim.
ไหนมากอดกันเลยอย่างแรก
Uh? <laughs> No, Arb.
โอเค หลานรัก
Smirks.
หลานน่ะไม่ต้องห่วงนะหลานทำได้อยู่แล้วหลานยายนะเก่งที่สุดเลย
Shumba Smirks Unga. Loonies.
เพราะฉะนั้นน่ะ
Gelsey.
มั่นใจไว้ความมั่นใจมันคือกุญแจแห่งความสำเร็จในการใช้เวทมนต์เลยนะรู้ไหม
Nepa. Befete Pelka. Kumiao Boucharb Sposhim.
หากเราไม่มั่นใจแล้วก็เราอ่ะจะใช้เวทมนต์ได้ออกมาไม่ดีนะ
Queba Vip Siffle.
หืมอย่างนี้นี่เองเหรอคะคุณยายเราต้องมั่นใจสินะคะ
Fibane. Chub.
นั่นแหละจ้ะเคล็ดลับ ยังไงก็โชคดีนะจ๊ะยายไปทำงานก่อนละ
Ah.
โตเรียกตัวละ
Oh.
โอเคตอนนี้คุณยายเราไปทำงานแล้วนะคะทุกคนก็ตอนนี้มีแบบเจ้าตัวแสบของแบบของบ้านเรานะคือมานั่งข่วนโซฟาตอนเราคุยกับยายไหนเราแบบว่า
Ah. Aha.
อุ้มมาคุยหน่อยสิ
Oh.
มานี่มานี่นิม
<laughs> Floss. <laughs>
นิมไหนคุยด้วยหน่อยสิ นี่นิมนะคะเป็นแมวของบ้านเราซึ่งเป็นบ้านเลวิสนะ
Oh. <laughs> Khalifa Bahana.
ก็คือนิมแบบว่าเป็นแมวประจำบ้านนี้แล้วก็เป็นภูตของ
Loni.
ภูตประจำตัวของคุณยายด้วยนะ
Oh.
ซึ่ง
Oh, Yumbala.
แบบเราก็สนิทกันค่อนข้างมากเลยแต่ว่าเราเพิ่งได้เจอกันวันนี้นี่แหละเพราะว่านิมมันซนไงชอบออกไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ใช่ไหมจ้าไหน
Oh. Oh, Blorid Compiba. <laughs>
อ่ะเรากอดกันไม่หยุดเลยจังหวะนี้
Oh, <laughs> Khalifa Bahana.
ช่วยด้วยทุกคน ก็คือเฮเลนาก็คือกอดนิมไม่หยุดเลยก็คือรักกันมากนะ
Loni. Oh. Yumbala Turingo.
โอเค ปล่อยให้เขากอดกันไปแล้วกัน
Loni. Oh. Oh, Yumbala. Oh. Yumbala Turingo. Oh. Blorid Compiba.
อือหือ สองคนนี้ก็คือรักกันไม่หยุดเลยนะก็คือถ้าไม่กดให้วางนิมลงเนี่ยคือไม่ยอมวางเลยนะเฮเลนาก็คือรักกันมากแหละดูออกแต่ว่า
Ah.
รักกันเกินจะไปโรงเรียนสายอยู่แล้วเนี่ยอ่ะเปลี่ยนชุดก่อน ไหนดูซิ ว่าแต่ว่ารักกันขนาดเนี้ยพานิมไปเรียนด้วยดีกว่าไหมทุกคนพานิมไปดวลไหมแบบว่าให้นิมแบบว่าไปเป็นกำลังใจให้เราพาแบบว่าสัตว์เลี้ยงไปแบบว่าโลกเวทมนต์ได้นะคะเพราะว่าส่วนใหญ่พ่อมดแม่มดก็จะมีแบบว่า แบบว่าภูตประจำตัวนะแต่ว่านิมเนี่ยเป็นภูตประจำของคุณยายจูเลียตนะ จริงๆแล้วอ่ะไปไปโรงเรียนกันดีกว่าทุกคนวันนี้แบบว่ามีดวลกับ
Uh-huh.
คุณครูนะเนี่ยวันนี้เราจะได้เป็นแม่มดหรือยังมาลุ้นกัน ไป อ่ะ พานิมไปด้วยนะ โอเค ไปไปด้วยกันเลยสองคนนี้รักกันดีนะ พานิมไปด้วยเลย
Ah.
โอเค เรามาถึงโรงเรียนแล้วนะคะ เราพานิมมาด้วยนะ อย่างแรกเดี๋ยวเราให้ขนมนิมก่อนเพื่อแบบว่า เป็นคำสัญญาให้นิมแบบว่าเป็นเด็กดี นี่นิมให้ขนม เรามีขนมให้ล่ะ เป็นเด็กดีนะรู้ไหม
Spora.
อย่าดื้ออย่าซนอุ๊ย หนุ่มฮอตประจำโรงเรียนอีกแล้วทุกคน
Maybe.
คนที่เขาเมินเราอะ แย่จริง คือตอนนี้เขาแบบว่าถึงจะเป็นหนุ่มฮอตแต่เขาก็ยังหน้าแปลกๆนะ ไว้เดี๋ยวเรามาโมหน้าเขาใหม่กันค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าแบบมีใครอยากดูแบบตอนโมหน้าไหมนะ
Olympy.
แบบว่าจริงๆนี่ก็อัดคลิปตอนโมหน้าน้องอันนี้ไว้อยู่นะ
Inaru.
น้องเฮเลนาเนี่ย หรือแบบคุณยายก็น่าจะมีคลิปนะ แต่ว่านั่นแหละ ถ้าใครอยากดูก็บอกกันได้นะฮะ มา เดี๋ยวเราแบบว่าพานิมเข้าโรงเรียนกันก่อนเลยดีกว่า แบบว่าตอนนี้นิมน่าจะเป็นเด็กดีแล้ว เดี๋ยวเราจะปล่อยให้นิมเดินเล่นแบบไปเรื่อยๆ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปดวลเวทกับอาจารย์กัน
Hey.
ไป โอเค ลงไปห้องเดิมเลยนะฮะ ก็คือห้องประจำอาจารย์ก็คือห้องใต้ดินนะนะ ที่มีหม้อปรุงยาใหญ่ๆ โอเค มา
Oh.
เราจะมาดวลเวทกับอาจารย์แล้วนะฮะทุกคน ซึ่งโอกาสชนะก็คือน้อยมากแหละ แต่ว่าก็คือต้องถามว่าจะโดนใจอาจารย์ไหม
Curva. Aw.
แบบว่ามากพอที่แบบจะทำให้แบบว่าอาจารย์รับเราเป็นศิษย์หรือเปล่า
Quanky.
ไหน สวัสดีค่ะอาจารย์
Oh, Kim.
หนูมาแล้ว สวัสดีจ้าเฮเลนา พร้อมหรือยัง
Hmm.
แน่นอนค่ะอาจารย์ หนูพร้อมที่สุดเลยล่ะ หนูได้เคล็ดลับมาจากคุณยายด้วยค่ะว่าให้มั่นใจเอาไว้
Ah. Hinaru Jasapa. <laughs> Grinia Hispalip.
เพราะฉะนั้นหนูจะเต็มที่เลยค่ะอาจารย์
Bon Gravi?
ดีเลยจ้ะ
Oh, Yibs.
มาถ้าหนูพร้อมแล้วแล้วก็เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า หืม ตื่นเต้นจังเลยค่ะ แต่ว่าหนูจะเต็มที่นะคะ
Amsa.
เริ่ม
Fumio.
ตั้งการ
Oh.
โอ้ นี่แน่ หนูรับได้ค่ะอาจารย์ มาเลยอืม
Whoopsa.
อาจารย์ก็เก่งเหมือนกันนะคะเนี่ย
Arabeo.
แต่เตรียมรับอันนี้ไว้ค่ะ
Below Your.
นี่ อืม
Uh.
ดุเดือดมากเลยค่ะอาจารย์ โอ้ย
Arabeo.
อาจารย์เร็วมากเลย หนูรับไม่ทัน
Oh. Huh?
นี่แน่ ทีนี้หนูรับได้แล้วค่ะ
Wasabi.
นี่แน่ แล้วหนูต้องกลับด้วย
Huh.
โดนเต็มๆเลยค่ะอาจารย์
Oblit. Atheri.
นี่แน่ อุ้ย อาจารย์รับได้อีกแล้ว
Mossy. Swabius, Swabius.
โอ้ยไม่นะ
Larney.
โอ้ my god อาจารย์
Ah! That.
โอ้ปวดหลังจัง
Ta.
โอ้ แพ้แล้วอ่ะ โถ แต่ขอบคุณอาจารย์นะคะ ที่แบบว่ามาดวลกับหนู ว่าแต่อาจารย์รับหนูเป็นศิษย์ไหมคะ
Toki Boo.
แน่นอนสิจ๊ะ
Ooh.
ตั้งใจขนาดนี้อาจารย์รับเป็นศิษย์แน่นอน
<laughs> Reba, Naya Flu.
เฮเลนายินดีด้วยนะจ๊ะ หนูได้เป็นศิษย์ของอาจารย์แล้วล่ะ
Paparani Squamish.
โอ้ จริงเหรอคะอาจารย์
Dasua Berlin.
ดีใจมากเลยค่ะ แล้วต่อไปคือหนูเข้ามาเรียนที่นี่ได้เลยใช่ไหมคะ
Warspakatuni. Sawabi.
ได้แน่นอนจ้ะ หวังว่าจะเจอกันที่คลาสเรียนนะ จ๊ะ
Vobao Sophie.
แล้วไว้ว่ากันวันหลังจ้ะ
Kazoo.
วันนี้หนูกลับไปพักผ่อนได้แล้วล่ะหลังจากที่ดวลกับอาจารย์น่าจะเหนื่อยน่าดู
Neeb. Batanabi Scansis. Dolmiba Yen.
ก็กลับไปรักษาตัวด้วยนะจ๊ะ
Purple.
หลังพี่ปวดก็
Turiminar.
ถ้ามันปวดหนักก็อย่าลืมไปหาหมอด้วยล่ะ
Purple. Ulek Zerb.
ได้เลยค่ะอาจารย์ แต่ตอนนี้หนูคงต้องเข้าห้องน้ำก่อนละ
Zambas.
ดวลทีไรเข้าห้องน้ำทุกทีเลย
Himbo Bleed? Huh?
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้เป็นศิษย์ของโรงเรียนใส่เวทแล้วนะฮะ ซึ่งไว้เดี๋ยวเราจะมาเรียนด้วยกันวันหลังนะ แต่ว่าวันนี้เราแบบว่ามาแบบว่าไปบอกข่าวดีทุกคนก่อนดีกว่า
Gravelhina,
ซึ่งคนแรกที่เราบอกก่อนเลยก็คือนิม
Delso, Tribs,
นิมขอบใจมากนะ
Eba,
ที่แบบว่ามาเป็นกำลังใจให้วันนี้
Grovel Nurksteri,
แบบว่าถ้าไม่มีนายแล้วก็ฉันคงแย่แน่เลย
Afar, Schwabi, Koiba,
แล้วก็เดี๋ยวเรากลับบ้านไปบอกคุณยายกันดีกว่า
Pleva Zarps, huh?
ว่าเราแบบว่าได้เป็นศิษย์ของที่นี่แล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้มาเรียนด้วย แต่อย่างอื่นฉันขอกอดนายก่อนเลย ไหนมานี่หน่อยสิ กอดกอดกอด ว่าแต่ไปเดินเล่นที่ไหนมาเนี่ยตั้งนาน
Oh, <laughs> Khalifa Nibahana.
หึ หืมรักกันมากเลยนะคะสองคนนี้ โอเคทุกคน งั้นเดี๋ยวเราลากันไปก่อนนะฮะสำหรับแม่มดน้อยหัวใจกุ๊กกิ๊ก The Little Witch ของเรา น้องเฮเลนานะฮะ ซึ่งครั้งหน้านะคะเราจะมาแบบว่าเรียนคลาสแรกของเราในโรงเรียนสายเวทล่ะ ซึ่งจะมีวิชาเรียนอะไรบ้าง ไว้รอติดตามกันนะฮะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะฮะ สวัสดีฮะ บ๊ายบาย ไว้พบกันฮะทุกคน